อ่าสวัสดีนะครับผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว จะมารีวิวนะครับลูกเตะสายพาน โครงสยามนะครับนี่ อันนี้ ลูกเตะนะครับอันนี้ อ่าทางร้านทำเองนะครับตัวนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ ทักเข้ามานะครับเปิดโทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับนี่ อ่าแล้วก็อันนี้ อ่าเป็นเกลียวปรับนะครับปรับได้นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ อันนี้คือเดินรถนะครับนี่ นี่สายพานปึงนะครับ อ่าอันนี้อันนี้เบรกนี่นะครับ นี่เบรก อ่าแล้วก็มาดูนะครับอันนี้เป็นโมเล่วินแปดนะครับหรือว่า จะสั่งเป็นเก้าก็ได้นะครับอ่าแล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ นี่นะครับใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับ ก็ตอนนี้ใส่ให้ลูกค้าแล้วหนึ่งชุดนะครับตอนนี้เดี๋ยวลูกค้าจะมารับรถนะครับ แล้วก็มีแท่นเครื่องด้วยนะครับนี่อันนี้แท่นเครื่องก็ประมาณ ประมาณสี่ห้านิ้วนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ก็ อ่า วินเนี่ยสามารถถอดบูชได้นะครับ อันนี้บูชกับเบรกนี่จะอยู่อันเดียวกันนี่นะครับถอดได้นะครับเปลี่ยนได้ นี่นะครับเป็นน็อตยึด หรือว่าเราต้องการ จะให้มันยืดมากยืดน้อยก็ได้นะครับก็คือขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็ ตอนนี้ทำรอไว้แล้วนะครับประมาณสี่ชุด นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่าอันนี้ก็แท่น อันนี้คางยกก็มีนะครับก็คือใครสนใจนี่ทักเข้ามาเลยนะครับคางยกนี่รู้สึกว่า จะขายไปประมาณสามชุดแล้วนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ อ่า สำหรับราคานะครับก็เดี๋ยวลองทักมาคุยกันดูนะครับลูกเตะนะครับอ่าจะมารับเองหรือว่าจะให้ส่งหรือยังไงนะครับ อันนี้ใส่ง่ายนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ยึดน็อตนี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งนะครับแข็งแรงนะครับเหล็กหนานะครับ อ่าไม่ต้องกลัวนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็มารีวิวสินค้านะครับเปิดใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ อ่ะโอเคนะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ